สวัสดีปีใหม่ 2564 ปีฉลูหรือปีวัว บริษัทสกายบุ๊กขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุข คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาตลอดปี 2564 และตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆทุกท่านนะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ ปี 2564 ปีฉลูปีวัวตัวใหญ่ๆ คนอวยพรตัวเล็ก แต่ให้พรที่ยิ่งใหญ่ เป็นของขวัญล้ำค่านะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ 2564 ปีฉลู เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขใจในปีใหม่นี้ ขอให้มีพลังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านประสบความสำเร็จทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ในปีฉลู 2564 นี้ก็ขอ ให้ทุกท่าน มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขสมปรารถนากับทุกสิ่งที่ ได้ตั้งใจไว้ ขอบคุณค่ะ
สุขสี ปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน